กินขนมปัง น้องมียากินขนมปังตอนเช้า อร่อยไหมลูก โอ้ยเมื่อคืนฝนตกหนักมากทุกคน อร่อยไหม ไปเที่ยวไหนวันนี้ เดี๋ยววันนี้จะไป ไหนดี ติดตามมีอานะคะ นี่บรรยากาศตอนเช้านะทุกคน สวัสดีตอนเช้าทุกคน ฝนตกจ้า ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปดูทะเลอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน เขามีหินเยอะเลย เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปชมหินโค้งนะคะ อยู่ที่หาดเสด็จนะคะ ใกล้ๆกับหาดคุ้งวิมานนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันเลยนะคะ เลี้ยวขวาไปชมหิน โคร่ง เลี้ยวขวานะคะ ไปชมวิวนะคะ ไปชมวิวกัน วันนี้มีวัดด้วยเหรอ ตรงนี้ก็มีรีสอร์ทนะทุกคน แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ดีนะ หันหน้ามาทางทะเลเลย ตรงนี้ก็เป็นแบบ ร้านอาหารนี่ เจ๊ยาซีฟู้ดปิดวันนี้ อร่อยนะ เจ๊ยาซีฟู้ด เดี๋ยวเราขับเข้าไปข้างในนะคะ นี่สวย จุดสิ้นสุดถนนแล้วนะคะ บริเวณซ้ายมือนะคะ ทุกคนจะเป็นหินโค้งเดี๋ยวจอดรถลงไปดูกัน โอ้ยทุกคนฝนตกอ่ะ เดี๋ยวไปดูคลื่นแป๊บนึง อู้ฝนตกอ่ะ ว้าว อันนี้เป็นหินโค้งนะทุกคน มาท้องฝน ดูคลื่นก่อนแม่ ตายแล้วฉันจะป่วยไหมเนี่ยมาเที่ยวกลางสายฝนดูทุกคน นั่นแหละหินโค้งนั่นน่ะ แต่ว่าเรามาตอนฝนตกนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราคิดว่าเราจะ ไปถ่ายรูปตรงนั้นนะแป๊บเดียวแล้วเราก็จะกลับไป แล้วนะคะทุกคนฝนเริ่มแรงแล้ว เดี๋ยวตามแพรรี่มาเลยนะคะ เราลงไปตรงไหนตรงนี้ สวยอยู่นะแต่ว่าฝนตก นี่เรามาแอบตรงนี้กัน นี่แหละบรรยากาศหินโคร่งเนี่ยดู บรรยากาศ เนี่ยบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็น หินนะคะเยอะมากใหญ่ด้วย จริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยน้ำมันต้องท่วมนะมันจะเห็นแค่ยอดนะแต่วันนี้น้ำมันลงแต่คลื่นก็แรงเหมือนกันนะ เนี่ยน้ำดำปิดปี่เลยทุกคน บรรยากาศดีก็ดีนะมาเที่ยวแบบไม่มีคน แล้วก็มีแต่ฝนเป็นเพื่อนนะคะทุกคน ว้าว ก็ดีอยู่เพื่อนๆสวยอยู่ เยอะอยู่นะหิน นู่น น่าสนุกมากเลยอะตรงนั้นน่ะ ที่เดินด้วยแล้วก็เดินไปตรงนู้นนะ ให้น้ำมันซัดนู่น แต่ว่าตอนนี้เราไม่ไหวแล้วเปียก เปียกแล้วค่ะ ทุกคน ดูมีอาดิ มีอาอยู่ที่หิน โคร่งใช่ไหมแม่เอกโคร่งเนาะ หาด อะไรนะหาดเสด็จนะทุกคน ก็อยู่จันทบุรี บรรยากาศดีสุดฟินสดชื่นพร้อมกับฝนเทกระหน่ำสงสารลูกมากเลยตอนนี้อยู่ในกระเป๋า ไหนดูหน้าลูกหน่อย โอ้ย เปียกหมดเลยอ่ะเมียดูดิคนจะบอกว่า ฝนตก เยอะมากเลยตัวนี้เปียกทุกคน เดี๋ยว เราก็จะจบ EP นี้นะคะที่หินโคร่งนะคะทุกคน พร้อมกับสายฝนนะคะทุกคนเนี่ยมีน้องมีอาด้วย น้องมีอา น้องมีอา โอเคเจอกัน EP หน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย ฝนตก